สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกค่ะของมือวันที่สิบเก้านะคะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะวันนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคนถืกผีสิงนะคะพี่น้องคะแนวทางของคนถืกผีสิงงวดที่ผ่านมาเขามาเป็นโตตัดเลนนะคะ 63นะคะพี่น้องคะเขามาเป็นโตตัดเลน 63นะคะพี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะแนวทางตองหวดนะคะของอ่าคนถืกผีสิงนะคะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เออ
ค่ะปัว
ไอ้ผู้ใดเบิ่งเจ้าให้มันมันหมานเด้อ
ค่ะปูค่ะสาธุค่ะ
ให้ดัง
ค่ะ
งวดนี้ เอาสามตัวก่อนเนาะ
ได้ค่ะปูค่ะ
หนึ่ง เก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดค่ะ
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้าค่ะ
แล้วก็ เก้า หนึ่งหก
เก้าหนึ่งหกค่ะ
เก้าสามหก
เก้าสามหกค่ะ
มาเนี่ย เอาตัวนี้ก่อน
ค่ะ
หก หนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดค่ะ
แปด หกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งค่ะ
เออมีเท่านี้สามตัวมีเท่านี้อ่ะ
ค่ะปู
อันนี้ไปเอาสองตัวไปเนาะ
ค่ะ
เอ่อ ใช่นะ ตัวนี้ สี่
ค่ะ
สาม
สี่สามนะคะ
เออ
ค่ะ
แล้วห้าสาม
ห้าสามค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
หกสามบ่แม่นเก้าสาม
เก้าสามค่ะหกสามประมาณเนาะปูค่ะ
บ่แม่น
ค่ะ
บ้านนี้ สองตัว สองตัวได้ไหมเนอะ
ค่ะ
เก้า หก
เก้าหกค่ะ
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
แปดโอ้ เก้าแปด
เก้าแปดค่ะ
อืมกลับแล้วบ่
ค่ะ
เรียกว่าเรียกว่าหลายตัวกำนั่นเนาะ
ค่ะปู่คะ
แปดเก้า
ค่ะ
มีแค่นี้
โอ้มื้อนี้อันมื้องวดนี้ปู่เฮ็ดคำนวณติค่ะปู่
แมน
เออค่ะอ่าปู่บ่ทันได้ฝันอันใดบ่ค่ะปู่
อันฝันในสี่สาม
โอ้ความฝันนี่คือสี่สามบ่ติค่ะปู่
แมนได้สี่สามตัวเดียว
ฝันว่าจั่งใดล่ะค่ะปู่
เพิ่นว่าสามบ่หนี
สามบ่หนี
แมน
ค่ะ
เพิ่นว่าสามบ่หนี
อืม
คันคันหกสามมันก็ออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
มันก็ต้องบ่บ่ต้องออกตัวนี้
ค่ะ
ออกเอาเก้าสามแบงค์
ค่ะ
เอามีมีที่นี่ล่ะเลข
ค่ะ
เก้าเก้าหกเจ้าเอาไป
เก้าเก้าหกหกเก้าเอาแล้วค่ะปู่แปดเก้าเก้าแปดเอาแล้วค่ะ
ผมมันหมดแล้วเบิดแล้ว
ค่ะปู่
อันตอนตัวเด่นร่วมกลมเด้อ
ค่ะ
ตัวตัวตัวผีบอกนี่นะ
ตัวสี่สามนี่เนาะค่ะปู่
สี่สาม
ค่ะ
อันนี้ตัวคอยคิดว่ามันสิมา
ค่ะ
เฮ็ดเสื้อเพิ่นหลายมันบ่ซั่นเสื้อเพิ่นเพิ่นเพิ่นกับตัวมันเพิ่นเพิ่นสั่นอืมเพิ่นตัวนี่บัดนี้ก็เอาของเฮาบัดนี้
ค่ะ ค่ะปู่
อันเลขสามตัวตรงนี้ล่ะ
โอ้สูตรคำนวณตอนนั้นที่ปู่เคยให้เคยให้เบิ่งแล้วรวยเนาะค่ะตอนนั้นตะปูนเนาะ
เม็ด แม่น
เออสูตรคำนวณมันก็เข้าดีเด้อของปู่น่ะ
คำนวณมันก็ดีอยู่
อืม ค่ะปู่ได้ค่ะปู่คะ
เออแต่ว่างวดนี้คิดว่าสิบ่พลาดหรอก
ค่ะปู่
ตัวตัวมักแห้งๆคือเก้าหนึ่งหก
ค่ะ
อืมครับซุ่มมักแห้ง
ค่ะปู่
อืม
อืม อันว่างหนึ่งหันปู่งวดที่ผ่านมานี่ปู่ได้เฮ็ดคำนวณคู่มานำบ่ค่ะปู่คะ
มันสองตัวนั้นมันมาอยู่แต่ว่ามันบ่ได้เอา
อืม ค่ะค่ะได้ค่ะปู่
มัน บ่คิดว่ามันสิเป็นจังซั่น
ค่ะ
มันหกศูนย์สามแล้วก็ห้าห้า
ค่ะ
แปดสามนี่มันนั่น
ค่ะ
เอ้มันมันเป็นมันมันผิดมันต่อ
ค่ะ
ขนาดเลขถือทุกครั้งที่ถือกระทั่งยังพลาดมันต่อ
ค่ะปู่
เออเป็นตะเงิดบ่
<laughs> ค่ะปู่ค่ะ
อืม งวดนี้ขอว่าจะบ่ให้พลาดนะงวดนี้
ค่ะปู่ได้ค่ะปู่ค่ะ
อัน แปดหนึ่งหกนี่ก็ดังนี้ดังของข่อยนี่
อ๋อ
เดี๋ยวเลขว่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจะบอกให้เจ้าเจ้าเขียนไว้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
เลขสี่ตัว
ค่ะ
ประกบบ่ หนึ่ง เก้า แปดหกสี่ตัว
อืมหนึ่งเก้าแปดหก
เออ
เลขติดสี่ตัวนี้
สี่ตัว
ส่วนมากสิมาจากตัวครับปู่คะ
มึงมามาสามตัวเลยเหรอ
มาสามตัวเลยติครับปู่
แม่น อัน
อืม
อันสามตัวนี้จังเลขเพิ่น
ค่ะ
เลขผีบอก
ค่ะปู่
เออ
ค่ะได้ครับปู่คะ
เลขเลขขึ้นมันมันของข่อย
ค่ะ
แล้ว อันเลขดับเด้อเอาแล้วเอาเอาเลขดับเด้อ
จ้า ดับบนล่างติครับปู่คะ
ดับทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
ได้กลับน้ำบ่ครับปู่ดับนี่
เดี๋ยวเขาจะเอาบอกก่อน
จ้า
เจ็ดกับสอง
อ๋อ
บ่มี
เจ็ดกับสองบ่มี
บ่มีงวดนี้
ค่ะ
เออ อย่าเอาอย่าเอา อัน หกสองหนึ่งอย่าไปเอา
ค่ะ
แล้วก็อีหยังก็ ใส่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 สองล่ะบ่ต้องเอา
อ๋อติดติดสองติดติดเจ็ดนี่บ่เอา
บ่เอา
อ๋อค่ะค่ะปู่ได้ค่ะ
แต่คันบ่มีก็เฮาบ่คือบ่ได้
ค่ะ
ของเฮาคือบ่ได้
ค่ะ
เจ็ดสองนี่บ่เอาเลย มันดับ
ค่ะ อืม
ของเฮา
ค่ะปู่
เออแต่ว่าทั้ง ทั้งเพิ่น ปั่นอยู่เพิ่นบ่ดับดอก
ค่ะ
แต่ของเฮาดับ
ค่ะ
เด้อ
จ้า
นั่งยังนุ่นนุ่นพิยาบัด
งวดนี้จังไดก็ยังมีสองกับเจ็ดบ่ว่าหลักร้อยก็บ่ได้เนาะค่ะปู่
บ่บ่บ่เอา
บ่เอาจักหลักเลยเนาะค่ะ
บ่จักหลักเลย
ได้ค่ะปู่ค่ะ
เออ
ค่ะปู่ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณปู่นะคะ
เออ
จ้าจ้าขอบคุณปู่ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เอาสรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางของอ่าคนถืกผีสิงนะคะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะเป็นชุดคำนวณนะคะความฝันมีคู่เดียวหางเดียวก็คือ สี่สาม นะคะพี่น้องคะแตะกอนนี้ที่แอดเคยโทรไปหาพ่อเล่านะคะแล้วก็ให้ชุดคำนวณมากคือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาชุดคำนวณนะคะอันเล่าเล่ากลับตัวให้น้ำมันก็เลยเบิ่งหลายนะคะพี่น้องคะ อ่า หนึ่งเก้าแปด หนึ่งแปดเก้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามหก หกหนึ่งแปด แปดหกหนึ่งนะคะ ความฝันนี่สี่สามเม็ดเดียวค่ะพี่น้องคะแล้วก็สองตัวชุดคำนวณค่ะมีหาสามเก้าสามเก้าหกหกเก้าเก้าแปดแปดเก้าเนาะพี่น้องเล่าอ่าเล่ากลับตัวให้นำมันก็เลยเบิ่งเป็นหลายคู่นะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะส่วนแนวทางของพ่อเล่านะคะงวดที่ผ่านมาเนาะก็เขามาเป็นตัวตาเล่นนะคะ หกสามนะคะพี่น้องคะ หกสามสามหกเนาะ พี่น้องอืมนี่แหละพี่น้องคะเขามาเป็นตัวตาเล่นนะคะพี่น้อง เป็นชุดคำนวณนะคะ เนาะ สำหรับวันนี้เนาะให้พ่อพี่น้องแคปหน้าจอ เอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าต่องวดนะคะของ อ่าคนถืกผีสิงนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคนถืกผีสิงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าอยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์กสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับไปในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ